สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีรับเข้าสู่รายการเต้นเขียนเกมคัตติ้งและชาวแขนแล้วกับผมเต้นเขียนและวันนี้เราอยู่กับเกม Surgeon Simulator สองพันสิบสาม อี พี สองนะฮะตอนที่สองแล้วนะครับตอนนี้ อ่าหลังจากที่เรา หลังจาก อี พี หนึ่งครับหรือ episode หนึ่งหรือตอนที่แล้วนะฮะจะพูดให้ยากทำไมนะครับ เราได้เปลี่ยนใจให้บ๊อบนะหลังจากที่บ๊อบเอ่อ อกหัก <laughs> เห็นไหมก็เห็นหัวใจไหมแม่งบอบช้ำเอาไหมตามละเขาตามผมแล้วครับ
Hiya, Night Children, kid. I'm just wondering what's been going on with that mystery meat you've been selling me.
อุ้ยอุ้ย
All of my customers think it's absolutely lovely.
อ่า มีมีหมอ เขาตามแล้วครับว่าป๊อปต้องการผ่าตัด
You ever have been cooking their guts up? Uh, not that I mind, mind you.
อีกแล้ว นะครับ
I just put it back into the kebabs.
นะฮะเราจะมาดูการ
Ah, catch you later.
ควบคุมของเกมนี้กันนะครับ
Ciao.
มามาบอกอะไรตอนที่สองวะนะครับ อ่านี่ A A W E R ครับนี่ A W E R Space Bar คือ เกมนี้แม่งทำออกมาได้ดีนะครับ แบบ แบบว่า เวลากดตัว A เนี่ย เราจะ เราจะอะไรวะ เราจะ เหมือนหุบนิ้วก้อยนะครับ ซึ่งเวลาเรากดปุ่มเนี้ยเราก็ใช้นิ้วก้อยนะฮะ อันนี้ก็ W ก็ใช้นิ้วนาง คือเราต้องวางมือใหม่นะครับ จาก W S D นะฮะ อันนี้ก็มาวางมือใหม่ครับ คือ นิ้วชี้แล้วก็กดตัว R นะฮะ Space Bar กดนิ้วโป้งนะครับ Come on come on come on fuck you man อะไรเงี้ยครับ คลิก คลิกขวาค้างคือหมุนข้อครับ คือแม่งเฉงมาก นะ ตามเมาส์เลยนะครับ หรือตามข้อ ผมไม่ตามข้อหรอกครับ ไม่งั้นเนี่ย อย่างนี้แล้วเมาส์พลิกนะ แล้วก็คลิกซ้ายค้างก็คือการวางมือลงไป เนี่ยครับ วางมือลงไปอย่างนี้ แล้วถ้าเราจะจับอะไรแล้วก็ กด ตามคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันแม่งเล่นยากมากเลยนะฮะ แต่ก็บางอย่างก็เป็นเรียลลิตี้หรือ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เกมทำมาครับ อย่างนี้ครับ เอื้อ control การควบคุม เอาแม่งหายไปเลย กรุณาใส่ดิส นะครับ ฮะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปดิ โอเค นั่นไง โอเคครับ Operation นะ ปฏิบัติการ อ่ะ คนไข้ชื่อบ๊อบอีกแล้ว <laughs> อ่า คนเดิมนะฮะ แล้วก็ เอ่อ จากเปลี่ยนใจครับ ความจริงเลือดจะเหลือพันกว่า แล้วได้รับประมาณเจ็ดกว่านาทีนะครับ ได้เกรดดีนะ อันนี้ผมเราลองแก้มือซ้อมมือใหม่นะ ถ้าปริมาณเลือดเราเยอะเนี่ย ปริมาณเลือดเยอะใช้เวลาน้อยอ่ะได้ A ฮะแน่นอนครับ Kidney Transplant หรอหรือว่าเปลี่ยนไตนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมไปอ่านวิแอบแอบไปอ่านวิกิพีเดียมานะครับ อ๋อ ไตมันมีสองข้างนะ คือเรียนมาก็จริงแต่แม่ง เออ กูจำไม่ได้หรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย โอ้กระดูก โอ้เก็บกระดูกไว้ให้บ๊อบเถอะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ หุบปาก เสียงอะไร มันซับเลือดได้ด้วยเหรอ ไอ้ cotton bud เนี่ย กดกดกด <laughs> นาฬิกาหลุดเลย <laughs> เอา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 นาฬิกาไป นี่ อ้าว เอาเอาเอาไปนอนกอด อย่าให้รู้นะว่าเสียงนั้นมาจากไหนอะ ไอ้สัตว์ไอ้ ต่อย ต่อยกระจก <laughs> ต่อยหน้าบ๊อบได้ไหมอืมนี่ต่อยหน้าบ๊อบนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดี เอ้ย ฮัลโหลบ๊อบ อ่า สวัสดี มันไหว้ได้แค่นี้ครับ เนี่ย สวัสดีอ่ะ มือหนึ่งอ่ะ อ่ะ อ่า เชื่อมือฉันได้เลย ฉันเป็นหมอมาก่อน เมื่อกี้ หรือตอนแรก แกก็ผ่าตัดกับฉัน เชื่อมือฉันได้เลยอ่ะ เอ่อ อุปกรณ์แม่งก็ย้ายนะครับ มันยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ นะ ผมว่า เอา เอา เราเอา เอ่อ ผมรู้สึก ผมรู้สึกว่าไตมันจะอยู่ข้างหลัง ข้างหลังนะ ไอ้ เยอะแยะ จับของจริงผมยังไม่ ไม่อยากจะจับเลยอ่ะ <laughs> มันยังไงไม่รู้นะครับ นะ เกมนี้ยัง โอ้ แบบทำออกมาได้เหี้ยพอสมควรนะฮะ โอ้ ยอมรับเลย อ่ะ เอาไปนอนกอดซะ แล้วกอดไม่ได้ดิ เอาเบอร์อะไร นี่ เอาเบอร์ เอ้ย อ่า นี่ครับ <laughs> โอ้โห ถ้าแม่งต้องเก่งอ่ะ เก่งทุกนิ้วอ่ะ เอ้ย ตัด อ่า ตัดออกแล้วครับ เฮ้ย ผมมองไม่เห็นอ่ะ ไอ้ เลือดไหลแล้ว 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 ชึบ จิ้ม จิ้มดิ จิ้ม จิ้มเข้าไป โอเคครับ คิดนี่แปลว่าไตนะฮะ แล้วแม่งคูณสองด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา local healthcare service <laughs> เสียงนี้มันโหกูแบบ ไอหาเข้า ออปชันก็ไม่ได้อะ ผมว่าเดี๋ยวตอนหน้าจะไปลด sound effect ลงนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ อี เออ อี อี รับไม่ได้ โอ้โหแม่ง ของจริงมันเลือดโชมเลยหรือเปล่า แม่งเอ้ยมันยังไงมันก็น่าเกลียดนะครับ แต่ยังก็เป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายนะฮะ อ่ะ นี่ พันคอให้บ๊อบไปเลย <laughs> ลำไส้เล็กเหรอ ตรง เอ้ย เมื่อกี้ ตอนที่ผมคำมั่วๆ เมื่อกี้ตรงนี้มันขาดนะครับ แสดงว่า อ่ะ เอามีดเบอร์เจ็ดมา เบอร์อะไรไม่รู้นะ แต่บอกว่าเบอร์ เบอร์เจ็ดไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ สัตว์เอ้ย หยิบยังไม่ได้เลย อึ๊บ อ่า เราต้องตัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่มันต่อกับกระเพาะ เออ นั่นไง ถูกแล้ว อี อี โอ้โห เรื่องน่าเกลียดอะ อ่ะ กูสงสารมึงว่ะบ๊อบ อ่ะ กูสงสารมึงว่ะบ๊อบ อ้าว ผมเมาครับ เมามือติด โอ้โห เลือดลดขนาดนี้ผมก็ หมอก็ไม่มีสมาธิเหมือนกันนะฮะ อ่า โอเคครับ โอเค ต้องงี้ดิ ถึงจะมีสมาธินะครับ โอ้โห ไต ทำไมไตบ๊อบเป็นสีดำล่ะครับ โอ้บ๊อบ คือระหว่างอกหักมึงต้องกิน กินเหล้ากินเบียร์เยอะแน่ๆเลยนะครับ แล้วมันเกินขนาดนะครับ แล้วก็ ทำให้ไตอ่ะไม่สามารถรับของเสียได้นะฮะ มันก็ผลก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่เองนะครับ เอาจริงวะล่ะ จริงวะล่ะ <laughs> อกหักแล้วแม่งต้องไป อ้าว แม่งเอาออกไม่ได้เลย <laughs> ดูดูดู แม่ง แม่งมีชีวิตด้วย ผมเอามีดมาใหม่ดิ เอา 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 เอาไปจับอะไรทานเรา <laughs> ชึบ ตัด อ้าว ตัด อี จิ้ม โอ้โห ขาดยัง ทำไมไม่ขาดวะ ชึบ อ่า โอเค ชึบ อ่า เฮ้ย มึงขยับหน้าได้ไง มึงนอน มึงนอนอยู่ มึงตายแล้ว อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เออ มึงอย่าตื่นดิ มันจะเจ็บรู้ไหม เนี่ย เอายาสลบอัดหน้า อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ไง ไต อ่ะ เรา เราต้องเอา เออ ไป เอาไปนอน อ่า โอเค กระเพาะไม่หนักแล้วครับ แต่อันนี้อะไร ตับ หนักมาก <laughs> ตับ ออกมาดี ตับ เอ๊ะ อือเอ๊ะ เกมนี้แม่งน่าเกลียดทุกอย่างเลยนะฮะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ต้น เอ่อ ยอดใบชาเขียวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาเห็นไหมเนี่ย ยอดใบชาเขียวเนี่ย เนี่ย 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 ชิเมโจไตเนี่ย โอ้ ใครดูโฆษณาโออิชิ สมัยแรกจะรู้จักนะครับ อ่ะ ตัดแม่งดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึง บ๊อบมึงเนื้องอกเหรอ อืม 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 โอ้โห เลือดกระฉูดด้วย ตัด ตัด ตัดดิ โอ้โอ้ย เสียเลือดแล้ว เสียเลือดแล้ว สมาธิสั้น หมอจะเครียดนะ ถ้า ถ้าคำว่า loss rate ขึ้นมาเป็นหนึ่งมิลลิลิตรนะครับ โอ้ โอ้ สีดำมากแล้วกูว่ามองไม่ค่อยจะเห็นเลยนะฮะ แม่งเอ้ย ไตมึง ไตมัน มันไม่ใช่ปอดนะครับ ที่สูบบุหรี่ <laughs> เออ เออ มือติด เอ้ย เอ๊ะ ดู อ่ะ เอาไปเปรียบเทียบ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใส่ ใส่ลงในนี้ครับ เอา ใส่ไม่ตรงอีก <laughs> เสียไปละ นะครับ โอเค อ๋อ มันหลุดแล้ว ไอเราก็แม่งไปงมตั้งนาน เอ้ยออก จะออกไม่ออก เอ้ยเอามือผมติดยอดใบชาอยู่ฮะตอนนี้ติดกระดูกด้วยนะครับ โอ้ เออ เอออ้าว จับไม่ได้อีก หาเขย่าเขย่ามึงจะออกมาไหม ไอ้ห่าไอ้ห่าเนี่ยหลุดละ โอ้โห จับยังไงอะ <laughs> เนี่ยเก้านาทีแล้วเนี่ยผม โอ้คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะไม่ยากตรงกูจะเอามันออกยังไงเนี่ยแหละครับ อ๋อกระเพาะนี้ไม่เกี่ยวนะ หาไว้อย่าให้กูต้องใช้ความรุนแรงนะไอ้ยอดใบชาเขียว เออ อ้าว <laughs> ตัดไม่ได้นะตัดแล้วมันน่าเกลียดนะครับไม่เอานะฮะ โอ้ตัดก็ได้วะเสียเวลาวะ โอเคสำเร็จวู้ หาย ผ่านไปประมาณเกือบห้าทีนะครับ อืมกูต้องใช้นี่เคลียร์ อ้าว ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ โอเคครับยังไงมันก็หลุดแล้วนะฮะโอเค เออหยิบไม่ได้อีก อ๋อมึงเอ้ยมึงจะทำร้ายกูไปถึงไหน ไตมึงหนักมากเลยอ่ะบ๊อบโอ้ เหมือนกระเพาะนะครับ เออ เออ อี ผมจะไปถามบ๊อบนะว่าทำไม เอ่อหลังผ่าตัดเดี๋ยวผมจะไปถามบ๊อบนะว่าเฮ้ยทำไม ไตมึงออกยากมากเลยอ่ะ เย้ ดูดิเอ๊ะโอ้โหมึง มันกองควันบุหรี่หรือเปล่าวะ <laughs> ไตมันกองควันบุหรี่หรือเปล่าครับโอ้โหแม่งดำอย่างกระโดนเผาอะนะครับโอเคครับ วันนี้คุณบ๊อบนะฮะหลังจากที่ นะครับ เอ่อดื่มเหล้าช้างใจ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไปเยอะมากนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขานะฮะ เฮ้ย ลงล็อกไหมเนี่ย <laughs> แม่งต้องลงล็อกด้วยนะครับ วู้ ไอ้ห่าสิบหกนาที <laughs> โอ้คลิปมันจะเสียเวลาตรงกูดึงเชี่ยอะไรไม่ออกเนี่ยครับนะ โอ้โหแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ขนาดเลือด อยู่ในระดับ สี่พันห้าร้อย นะได้เกรดสี่ได้แรงสี่นะครับ การผ่าตัดเซสมบูรณ์ มันก็ดูดีสำหรับฉันนะฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องมีชีวิตอยู่นี่โอเค ฮะต่อไปครับ ต่อไปเป็นผ่าตัดหัวสมอง <laughs> โอ้โห ดูดิ โอ้ ผมว่าไหนไหม มันอยู่ที่เวลานะครับ เนี่ย สิบหกนาทีแม่งเอา C ไปแดกนะฮะ อ่า สี่พันห้า สามทีแม่งได้ A นะครับ ไอ้ห่าเอ้ยง่วงเลยนะครับ ทำเอาหมอเพลียทาง อารมณ์
Nigel, I've just been trying out some of that tripe you dropped off.
นั่น ดูอีกละ
It's absolutely superb. I'm just wondering when you might be dropping some more out.
อ่า คุยก่อน แล้วก็ออกไป อ่า หาเอ้ย คือนาฬิกาตรงข้อมือหรือตรง ตรง เอ่อ ตรงเครื่องนะครับ มันจะตรงกับเวลาในคอมเรานะฮะ แม่งเอ้ย เฉง แม่งเฉงอะ นะครับ เฮ้ย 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 นี่นี่นี่ เฮ้ย นี่หกโมง เอ้ย อืม อืม อ่า เก็บไว้ใส่ใน part หน้านะครับ โอเคครับ เอ่อ หวังว่าจะสนุกนะและหา ไม่ค่อยหานะครับ ลืม ผมว่า ไม่ ผมว่าผมใส่มุกหรือยังนี่ผมยังก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะครับ โอเคครับ ดูให้สนุกนะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไร อ่า แล้วก็ อย่าลืมไลค์ ซับสไครบ์ แชร์ เป็นกำลังใจที่สำคัญนะ ในการก้าวเดินต่อไป <laughs> โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมโดยตลอดนะครับ กับผมไซดิเคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับอ้าว สวัสดีครับ